สวัสดีครับ Hotel เซอร์นายจุลวิต้าสเลหรือ Ken Onizuka นะครับสำหรับเมื่อเช้านี้ที่เราได้ทำการสาธิตวิธีการ set up อุปกรณ์สำหรับการใช้งานในกรณีที่นักวิทยุสมัครเล่นได้รับการร้องขอให้เป็น staff หรือเป็นเจ้าหน้าที่ในกิจกรรมบริการสาธารณะหรือบริการชุมชนต่างๆนะครับอย่างเช่นในการเป็น staff ในงานกีฬาการแข่งขันการวิ่ง หรือการแข่งขันจักรยาน เป็นกิจกรรมที่ต้องอาศัยพื้นที่กว้างมากๆ และจะจำเป็นต้องใช้การสื่อสารปกติงานในลักษณะนี้ผู้จัดก็จะเป็น organizer ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับแต่สำหรับกิจกรรมของสาธารณะหรือชุมชนเล็กๆเนี่ยการที่จะจ้าง organizer ขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพในการประสานงานการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยจะยากหรือไกลหรือแพงเกินไปเกินงบประมาณไปนะครับแต่การใช้งานบริการสาธารณะของกิจกรรมพวกนี้จากนักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยในต่างประเทศก็ได้รับความนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ การแข่งขันกีฬาแข่งขันต่างๆ ที่เราได้รับการร้องขอให้เป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็น staff ในกิจกรรมนะครับเราก็สามารถ set up ชุดวิทยุสื่อสาร อย่างเช่นที่ผมทำก็คือ Expert ผมมาติดตั้งสายอากาศ tactical แล้วก็ติดตั้งกระเป๋า ติดตั้งอุปกรณ์บลูทูธแล้วก็หูฟังบลูทูธนะครับเพื่อที่จะสะดวกในการในกรณีที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องขับรถหรือปั่นจักรยาน หรือทำอะไรต่างๆ ที่มือเราไม่สะดวกไม่ว่างที่จะหยิบไมค์หรือหยิบวิทยุขึ้นมาพูดคุยเนี่ยลักษณะนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับหลังจากที่วันก่อนได้ค้างเอาไว้นะว่าจะนำตัว Expert EP แปดหกแปด ดี นะครับมารีวิว EP แปดหกแปด ดี เป็นวิทยุสื่อสารออกแบบมาสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นนะครับแบรนด์ที่ใช้ในการทำการตลาดในต่างประเทศก็จะรู้จักกันในชื่อของ anytone แปดหกแปด ยู วี แต่พอนำเข้ามาในประเทศไทยต้องผ่านการตรวจสอบทำ type approve เพื่อให้สอดคล้องกับกฎระเบียบและกฎหมายของประเทศไทย ก็จะต้องทำการแก้ไขแล้วก็ทำการตลาดใหม่ในแบรนด์ที่ชื่อว่า Expert นะครับ EP แปดหกแปด ดี เจ้าตัวที่เราเห็นนี่แหละรู้สึกว่าล็อตแรกนี่จะไม่มี บลูทูธมาให้นะฮะบลูทูธนี้จะมีในล็อตหลังๆแล้วใครที่อยากจะมีบลูทูธก็สามารถส่งไปที่ทางผู้นำเข้าเขาอาจจะสามารถติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันบลูทูธแล้วก็จะมี PTT ปุ่มกดภายนอกเนี่ยสามารถไปติดกับพวงมาลัยรถยนต์ในกรณีที่เราขับรถยนต์เนี่ยก็สามารถใช้งานในลักษณะของ hands-free จะได้สะดวกสบายไม่จำเป็นต้องหยิบวิทยุขึ้นมาเป็นภาระหรือเป็นอุปสรรคในการขับรถนะครับตัวเครื่องสามารถทำงานได้ทั้งระบบอนาล็อกและระบบดิจิตอลนะครับที่ความถี่ย่าน VHF ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับส่วนย่าน UHF ที่ความถี่ UHF สี่สามห้า จนถึง สี่สามแปด นะครับตรงนี้จะเป็นย่านความถี่ดาวเทียมซึ่งเราได้รับอนุญาตให้แค่รับอย่างเดียวนะไม่สามารถที่จะส่งได้ตัวนี้นะครับตัวเครื่องเป็นจอสีแสดงสองบรรทัดสามารถแสดงสองความถี่แสดงทั้งระบบอนาล็อกและระบบดิจิตอลได้ในเวลาเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดเปลี่ยนแปลงไฟล์ภาพหน้าจอได้นะครับมีฟังก์ชันฉุกเฉินมาสองระบบก็คือ Man Down และ Walk Alone ฟังก์ชัน Man Down นี่ก็คือจะทำหน้าที่ในการเซ็นเซอร์ผู้ใช้งานนะครับที่ต่างประเทศเนี่ย DMR นี่ถูกใช้ในหน่วยฉุกเฉินอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับฟังก์ชัน Man Down จะทำการเซ็นเซอร์ผู้ใช้งานว่ายังมีสติอยู่ดีหรือเปล่าในกรณีที่ได้รับอุบัติเหตุเหมือนการที่เจ้าหน้าที่เขายิงปะทะกับคนร้ายแล้วเกิดล้มลงได้รับบาดเจ็บเนี่ยวิทยุสื่อสารจะทำการเซ็นเซอร์และก็ทำการแจ้งไปยังแม่ข่ายหรือศูนย์ปฏิบัติการเพื่อให้ทราบว่าเจ้าหน้าที่คนนี้มีปัญหาแล้วนะครับล้มลงแล้วตัวเครื่องจะทำการเซ็นเซอร์การล้มลงของตัวเจ้าหน้าที่นั่นเองต่อมาอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชัน work alone ฟังก์ชัน work alone เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการทำหน้าที่สำหรับผู้ปฏิบัติงานที่ใช้วิทยุสื่อสารแล้วเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานที่ที่อันตรายหรือไม่ปลอดภัยอย่างเช่นในที่ที่อับอากาศหรือที่ที่มีสารเคมีที่สามารถทำให้เจ้าหน้าที่สามารถหมดสติได้เนี่ยหรือเสื่อมสมรรถนะได้ในกรณีที่อาจจะเป็นสารที่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาทอะไรพวกนี้นะตัวเครื่องก็จะให้ผู้ใช้งานเนี่ยยืนยันตัวตนตลอดเวลาอย่างเช่นการกดปุ่มส่วนใหญ่จะเป็นการกดปุ่มหน้าเครื่องเพื่อทำการเช็คอินว่าผู้ใช้งานยังมีสติดีอยู่นะครับถ้าเกิดว่าในเวลาที่กำหนดผู้ใช้งานไม่กดปุ่มยืนยันตัวเครื่องจะอนุมานว่าผู้ใช้งานเนี่ยหมดสติตัวระบบจะทำการแจ้งไปยังศูนย์กลางหรือศูนย์ปฏิบัติการนะครับว่าผู้ใช้งานเนี่ยเกิดปัญหาแล้วต้องส่งทีมค้นหาช่วยเหลือลงมาช่วยด่วนนะครับเราก็สามารถใช้ได้นะฟังก์ชันนี้ไม่ได้โดนปิดในในฝั่งที่นำเข้ามาเป็นในส่วนของวิทยุสมัครเล่นเนี่ยเกิดเราไป hiking หรือเดินป่าอะไรเงี้ยเปิดฟังก์ชันนี้ไว้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น work alone หรือ man down เนี่ยถ้าเกิดในกรณีที่เราเปิดแล้วมันเซ็นเซอร์เราเกิดหมดสติเป็นลมหัวใจวายไปอย่างเงี้ยเราเดินป่าแล้วหัวใจวายล้มลงเนี่ยตัวเครื่องจะทำการเซ็นเซอร์และส่งสัญญาณไปยังส่วนต่างๆที่เราตั้งไว้ไม่ว่าจะเป็นตั้งไว้ที่ talk group ใดตั้งไว้ที่ DMR ไอ ดี อันไหนนะฮะมันก็จะส่งข้อความส่งสัญญาณ alert ไปยัง DMR ไอ ดี นั้นไปยัง talk group นั้นๆนะฮะว่าเราเนี่ย call sign เนี่ยประสบปัญหาแล้วนะฮะขอความช่วยเหลือให้การช่วยเหลือด่วนนะครับสเปคกำลังส่งก็อยู่ที่ประมาณ ห้า วัตต์เป็นสเปคตามปกติที่ทางกฎหมายบ้านเราอนุญาตให้ใช้ในกิจการวิทยุสมัครเล่นนะครับสามารถพูดคุยผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ตได้ผ่านระบบ gateway ที่เป็น repeater ที่เชื่อมต่อเข้ากับระบบอินเทอร์เน็ตหรือจะเป็นตัวอุปกรณ์ hotspot นะครับ การบันทึกช่องหน่วยความจำสามารถบันทึกได้ สี่พัน ช่องนะครับ หมื่น talk group ก็คือช่องสนทนาที่สามารถบันทึกได้ หมื่น talk group นะฮะสามารถบันทึก contact list หรือชื่อติดต่อเนี่ยได้ สองแสน รายชื่อ อันนี้ต้องดาวน์โหลดนะฮะสามารถไปดาวน์โหลดจาก Radio ไอ ดี มานะครับเป็น Database แล้วก็ dump เข้าไปในตัวเครื่องผ่าน hot plug หรือโปรแกรมที่ใช้ในการโปรแกรมตัวมันนะครับแล้วก็บันทึกโซนได้ สองร้อยห้าสิบ โซน โซนนี้ก็คือการจัดกลุ่มของช่องสนทนาที่เราใช้งานนะฮะและแต่ละโซนนี้ก็สามารถบันทึกช่องได้อีก สองร้อยห้าสิบ ช่องด้วยกันนะครับรองรับการติดต่อแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือส่วนบุคคลนะฮะเราสามารถเรียกไปที่ Radio ไอ ดี ของเพื่อนที่จะต้องการสนทนาได้ แล้วก็รองรับการเข้ารหัสสัญญาณ สามารถเข้ารหัสข้อมูลเสียงได้ แต่ปกติในกิจการวิทยุสมัครเล่นเราเราไม่ใช้นะฮะหรือในบางประเทศการเข้ารหัสสัญญาณเสียงนี่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วย คือในลักษณะของถ้าเกิดเราไปใช้งานในลักษณะของหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยการเข้ารหัสเสียงนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะจำเป็นนะหน่วยงานของตำรวจหรือหน่วยงานทหาร การเข้ารหัสเสียงเพื่อไม่ให้ข้าศึกหรือศัตรูได้ยินหรือถอดรหัสได้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับในต่างประเทศสำหรับหน่วยงานความมั่นคงเขาใช้นะแต่ในกิจการวิทยุสมัครเล่นเนี่ยมันใช้ได้มันสามารถเปิดและติดตั้งใช้งานได้แต่เราไม่ใช้กันนะครับเพราะว่าการคุยแบบส่วนตัวในกิจการวิทยุสมัครเล่นเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่ารังเกียจนะครับเพราะเราใช้ทรัพยากรส่วนรวมเพื่อกิจกรรมส่วนตัวมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนะเราเลยไม่ใช้กันนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สามารถทำได้ก็คือการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ปกติแล้วระบบ DMR เนี่ยมีความสามารถในการส่ง เอส เอ็ม เอส ในระบบ DMR ได้อยู่แล้ว แต่ความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าเราสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ในระบบ APRS ได้ทั้ง Analog ทั้ง Digital ก่อนหน้านี้ที่เป็นใครที่ได้มาเป็นตัวเฟิร์มแวร์เดิมๆรุ่นหนึ่งเนี่ยอาจจะได้เฉพาะในระบบดิจิตอลนะฮะ APRS ดิจิตอลส่วน APRS Analog เนี่ยถ้าเกิดอัพเฟิร์มแวร์รุ่นใหม่ๆเข้าไปเนี่ยน่าจะทำได้นะครับการอัพเฟิร์มแวร์ทีหนึ่งของเจ้า Expert เนี่ยแทบจะบอกได้ว่าเหมือนได้เครื่องใหม่มาเลยทีเดียว มีเมนูเพิ่มขึ้นมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะเพิ่มมากับเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ๆนะฮะแบตเตอรี่ความจุที่ให้มากับตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ขนาด สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์สามารถ standby ได้ทั้งหมด สามสิบห้า ชั่วโมงค่อนข้างจะยาวนานนะฮะเหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งในกรณีที่ได้รับการร้องขอให้เข้าร่วมกิจกรรมค้นหาและช่วยเหลือเข้าป่า สองถึงสาม วันเนี่ยเราเตรียมแบตเตอรี่ไปสักสองก้อนเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้งานอยู่ได้นะเปิด GPS เปิด APRS ด้วยอ่ะพอพูดถึงระบบ GPS เจ้าตัวนี้เนี่ยมีระบบ จี เอ็น เอส เอส Global Navigator Satellite System หรือที่เรารู้จักในแบรนด์ของเจ้าหนึ่งก็คือ GPS นะฮะปกติแล้วระบบดาวเทียมพิกัดเนี่ยบนโลกเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ GPS นะมันมีอีกหลายเจ้ามากๆเลยที่ยังไม่รู้จักนะเพราะเราใช้งานตระกูลของฝั่งทางอเมริกาเนี่ยเราจะรู้จักแค่ GPS นะครับแต่จริงๆแล้วมันมีแบรนด์อื่นอีกที่มีให้เราใช้งานเป็นกลุ่มดาวเทียมที่ให้เราใช้งานนะครับเหมือนปกติเนี่ยเราใช้งานกันอยู่ทั่วไปเนี่ยมีกลุ่มดาวเทียมของ GPS ซึ่งมีดาวเทียมอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าดวงนะครับของจีนนี่เขาเขาจะมีของเขาเองนะฮะเป็นกลุ่ม บี ดี เอส สำหรับตัว Expert EP แปดหกแปด ดี เนี่ยก็จะมี ดาวเทียมระบุตำแหน่งหรือระบุพิกัดเนี่ยสองระบบระบบหนึ่งก็คือ GPS ที่เรารู้จักกันดี อีกระบบหนึ่งก็คือ บี ดี เอส นะครับ Bravo Delta Sierra ซึ่งเป็นระบบของจีน และระบบ GPS เนี่ยเป็นของอเมริกา สรุปว่าเราสามารถใช้งานดาวเทียมระบุพิกัดของเจ้า Expert เนี่ยได้ สอง ระบบ นั่นหมายความว่าเราจะมีกลุ่มดาวเทียมที่ใช้งานถึง สอง กลุ่มนะฮะปกติแล้วดาวเทียมระบุพิกัดตำแหน่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ GPS อย่างเดียวนะเราคุ้นเคยกับ GPS ในบางประเทศประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศที่เขามีความมั่นคงส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาก็จะทำไอ้ดาวเทียมระบุตำแหน่งเนี่ยใช้งานของตัวเขาเองนะครับเพื่อความมั่นคงเขาเขาจะไม่แบ่งใช้กับใครอย่างเช่นของจีนเนี่ยเขาจะมีระบบ บี ดี เอส อย่างที่แจ้งไปนะของอเมริกาก็จะมี GPS ของรัสเซียก็จะเป็น โกนาส ของสหภาพยุโรปก็จะเป็นกาลิเลโอของญี่ปุ่นก็จะมี คิว แซด เอส เอส ของอินเดียก็จะมี ไอ อาร์ เอ็น เอส เอส นะครับเป็นกลุ่มดาวเทียมที่หลายสิบดวงนะบินว่อนกันอยู่นะฮะอุปกรณ์นำทาง จี เอ็น เอส เอส ที่สามารถรับดาวเทียมได้หลายกลุ่มก็จะเป็นความได้เปรียบของอุปกรณ์นั้นๆนะฮะสามารถที่จะจับสัญญาณดาวเทียมได้มากขึ้น ก็เหมือนกับตัวนี้ก็สามารถจับดาวเทียมได้สองกลุ่มนอกจาก GPS สรุปว่ามันสามารถมีดาวเทียมระบุตำแหน่งให้ใช้งานเนี่ยได้มากกว่าอุปกรณ์ทั่วไปนะครับระบุตำแหน่งได้เร็วกว่าครับสำหรับ Expert EP แปดหกแปด ดี ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับสำหรับใครสนใจก็ลองไปหามาใช้งานดูนะครับช่วงนี้ราคาก็น่าจะลดลงนะครับไม่ไม่แน่ใจว่ายังมีเครื่องอยู่ในท้องตลาดอยู่หรือเปล่านะแต่ถ้ามีก็เป็นอะไรเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีสำหรับใครที่อยากจะเล่น APRS หรือใครที่จะลองมาใช้งานระบบดิจิตอลราคาที่ค่อนข้างจะถูกกว่าอีกระบบหนึ่งนะฮะก็สามารถใช้งานได้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ